ครับ สวัสดีครับทุกท่าน ผมดรเอกพงศ์ตั้งศรีสงวนนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน บริษัท JWD Infologistics จำกัดมหาชนนะครับ ก็รับหน้าที่มาพูดคุยกับทุกท่านในโมดูลที่ชื่อว่า The Role of Accounting for Business นะครับซึ่งในโมดูลนี้นะครับเราก็คงจะเป็นวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้มีความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการบัญชี แล้วก็ประโยชน์ที่การบัญชีมีต่อธุรกิจ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่ทุกท่านคิด แล้วก็ง่ายกว่าที่ทุกท่านคิด ในโมดูลนี้จะเป็นโมดูลที่ค่อนข้างผ่อนคลาย แล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยเริ่มปรับทัศนคติให้มีมุมมองที่ดีขึ้น แล้วก็มองเห็นว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วการบัญชีเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดครับแล้วดูซิว่าบัญชีเนี่ยมันจะสามารถช่วยให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจได้อย่างไร นอกจากนี้นะครับเรายังจะพูดกันไปถึงเรื่องของวิธีการที่จะอ่านงบการเงิน เบื้องต้นและทำความเข้าใจว่างบการเงินต่างๆเนี่ยนะครับมันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับกิจการที่เรากำลังดูอยู่รวมทั้งกิจการของเราเองด้วยนะครับแล้วก็ทุกท่านก็จะได้เห็นว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วเนี่ยงบการเงินเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดนะไม่ใช่แค่เป็นงบที่นำเสนอเพื่อส่งให้กับทางราชการหรือว่า stakeholder ต่างๆ เท่านั้น แต่ว่าตัวผู้บริหารเองสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากมันได้มาก แล้วก็สามารถที่จะนำข้อมูลต่างๆเนี่ยไปใช้ในการตัดสินใจในการบริหารงานได้ด้วยนะครับ ทีนี้พอเรารู้จักแล้วว่าบัญชีมันคืออะไร มีประโยชน์กับเราอย่างไง แล้วก็สามารถที่จะอ่านงบการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเราก็จะนำท่านไปสู่ความเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะได้มาซึ่งข้อมูลทางการเงิน หรือระบบบัญชีที่มีประสิทธิภาพทำอย่างไรเราถึงจะได้ระบบบัญชีที่ดี สามารถนำไปใช้ในการตัดสินใจทางการบริหารงานได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะครับก็เราก็คงจะมาพูดกันในเรื่องต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็หวังว่าในโมดูลนี้จะเป็นการนำทุกท่านเข้าสู่โลกของความเข้าใจในมิติใหม่ แล้วก็มุมมองใหม่ๆ ด้านการบัญชี แล้วก็ในโมดูลถัดไปก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียดที่ลงใน detail มากขึ้นสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องต่างๆนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย พบกันในโมดูล The Role of Accounting for Business นะครับทุกท่าน สวัสดีครับ